สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และวันนี้ดิฉันรันณัฐมนการศินิกรโชติเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ รายการของเราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวตีแผ่ทุกความรู้สึกของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารันยังคงอยู่กับพี่เปียกขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะคะ เพราะว่ายังดูสาวอยู่เลยนะคะ เรามารู้แล้วว่าพี่เปียกประสบความสำเร็จแบบไหนบ้าง แต่วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่า ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ พี่เปียกต้องเจออุปสรรคอะไรมาบ้างค่ะ ขอต้อนรับพี่เปียกเลยละกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ให้พี่เปียกแนะนำคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งละกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ วันนี้ราตรีสุภาพ
เสียงหวานมากเลยค่ะ <laughs> พี่เปียกค่ะวันนี้นะรันขออนุญาตแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เราพูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับความสำเร็จที่ได้จาก
ค่ะ
Joy and Coin รันขออนุญาตสอบถามก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะมาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin พี่เปียกทำงานเกี่ยวกับทางด้านไหนมาก่อนคะ
เอ่อ เคยได้ยินคำว่านางฟ้าไหม อาชีพนางฟ้าน่ะค่ะ
นางฟ้าเหรอ
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เคยเคยได้ยินนะ แต่มันคือเป็นอาชีพอาชีพแบบประมาณไหนคะ
คือเดิมเป็นข้าราชการอ่า
ค่ะ
พยาบาลวิชาชีพนะคะ สสังกัดอยู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อ๋อเป็น ค่ะ
แล้วก็ที่เขาเรียก อ่า นางฟ้าเนี่ยค่ะ หมายถึงคนที่ใส่ชุดขาว <chuckles>
อ๋อ ค่ะ คือพี่เปี๊ยกเคยเป็นพยาบาลมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่ามีใจรักเลยที่จะสมัครเป็นพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนสมัยเด็ก ๆ ก็มีปัญหาสุขภาพ
อืม
อ่า แล้วก็เลยตั้งความ อ่า หวังไว้ว่า โตขึ้นต้องเรียนพยาบาลให้ได้ เพื่อจะได้รักษาตัว
ค่ะ
รักษาโรคให้ ให้สุขภาพดี เพราะว่าเราเป็นเด็กที่แบบสุขภาพไม่ดีเลยใช่ๆ
ค่ะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะพี่เปียก พี่เปียกถึงได้ตัดสินใจมาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin คะ
ก็เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจากอาชีพพยาบาลสู่นักธุรกิจเงินล้านนะคะ ในนิตยสารเนี่ย
อืม
คือจริง ๆ แรงจูงใจในการ ท ทำธุรกิจครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้เกิดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าความเชื่อมั่นในวิชาชีพว่าเราก็ดูแลสุขภาพคนทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเราก็มาประสบกับตัวเองว่า แม้จะเป็นพยาบาล หรือแพทย์ หรือเภสัช หรือบุคลากรสาธารณสุข
ค่ะ
ทุกคน ก็หนีไม่พ้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ทั้ง ๆ ที่เราอยู่กับหมอ
อืม
อยู่กับยา
ค่ะ
อยู่กับเภสัช ทุกอย่างดูแลตัวเองได้หมด แต่ทำไมเรากลับมีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เข้ามาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำธุรกิจนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ก็เหมือนคนทั่ว ๆ ไปในความคิดว่าอาชีพเราก็มั่นคงอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะ
แล้วทัศนคติหรือภาพของการทำอาชีพเกี่ยวกับเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
ก็ ส สมัยนั้นก็ยังลักษ ลักษณะว่าคนก็ยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไร
ใช่
นะ อาจจะออกจะเป็นแนวว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะเป็นอาชีพของคนไม่มีสตางค์ จนมาก่อนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มาทำสำเร็จเป็นคนรวย
ค่ะ
แต่พอดี พ พี่มนต์เนี่ยก็เลยกลายเป็นภาพใหม่ว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วคนที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราอาจจะมีกระเป๋าเงินที่สมบูรณ์ แต่สุขภาพ
ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์อืม
ไม่แข็งแรง อันนี้ก็คือได้รับการแนะนำจากหลานให้ลองมาดื่มสมุนไพรที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วในการทำงานเนี่ยเราก็เคยเรียนแพทย์แผนไทย
ค่ะ
แล้วก็เคยพูดให้คนอื่นมองเห็นในว่า เอ่อ การมีทางเลือก
ค่ะ
การใช้ศาสตร์การแพทย์ผสมผสาน หรือการ
ค่ะ
การแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
เราก็คุยให้คนอื่นฟัง แต่ตัวเรามีความรู้สึกว่าเราปิดกั้นโอกาสนั้นว่าหลานแนะนำให้ลองดื่ม
อืม ค่ะ
จริง ๆ หลานก็คิดว่าไม่กล้าแนะนำเราหรอก เพราะว่าอาชีพพยาบาลก็ว่าน้าจะเชื่อเขาเหรออะไร
ค่ะ
เขาก็คิดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เขาก็ความที่เขาอยากได้รายได้ในการแนะนำในการทำธุรกิจ
ค่ะ อืม
เขาก็เลยแนะนำเรา แล้วก็เพียรพยายามไปรับที่บ้านมาหลายครั้ง ก็หลอกเรามาที่สำนักงานอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จริง ๆ เราก็ด้วยความรำคาญก่อน ตอนนั้นยังไม่คิดหรอกว่าจะมาช่วยเรื่องสุขภาพ
ก็เห็นหลานชวน อา ๆ มาก็ได้ <chuckles>
อา แค่แบบ อา สมัครแล้วเขามีรายได้ อะ เราช่วยเขาไป
อา ๆ ช่วยเขาค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเครียดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำไงกับยา
อืม
แล้วเราก็ไม่ ไม่คิดจะลองดื่มเลย
คือตอนนั้นสมัครแล้ว เพราะว่าตได้ยามาแล้วเรียบร้อย
ถูกต้อง ใช่ๆค่ะ
ใช่ไหมคะ ได้หยงเหินมาแล้วเรียบร้อยอืม
ก็เครียดว่า เอ๊ะ เราไม่ ก ไม่ทานยา ไม่ดื่มยา แต่เราช่วยหลานให้มีรายได้ แล้วเอ๊ะ
ค่ะ
ก็มาคิดถึงตัวเองนะ คำพูดตัวเองเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ย้อนคิดว่าทำไมเราไปสอนคนอื่นนะ การแพทย์ผสมผสาน
อืม ค่ะ
หรือการแพทย์ทางเลือก ทำไมไม่ลองเลือกสิ่งที่หลานแนะนำดู ทำไมไม่เริ่มต้นลองดู
อืม ค่ะ
เนี่ย แล้วตัวเองก็เป็นโรคหลาย ๆ โรคนะ ก็ทั้งภูมิแพ้เป็นมากเลยฉีดยาทนเจ็บมาก็ฉีดมา
ค่ะ ค่ะ
ห้า ปี ก็
ค่ะ
เสมอตัว ก็ ก็ทุเลา ก็เป็นโรคกระดูกเสื่อม เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคไทรอยด์แล้วก็มีความเครียดที่มีความเครียดว่าขนาดมาเรียนพยาบาลแล้วทำไมยัง
โอ้โฮ อันนี้เยอะมากเลยอะอืม
ยัง ยังมีปัญหาสุขภาพเหมือนตอนเด็ก
ค่ะ
ๆ อีก
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ่อ สิ่งที่เราทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ย ยี่สิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไอ้เรื่องสุขภาพกายเรา
ค่ะ
ไม่ช่วยเลย
รัน รันย้อนถามนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า อยากจะเดินเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin เนี่ย นานหรือยังคะ กี่ปีแล้วคะ?
ก็ผ่านมาก็ สิบสอง ปีนะคะ เพราะว่าก็อยู่ตั้งแต่รุ่นรุ่นแรก
โอ้โฮ
ๆ ของบริษัทเลย รุ่นบุกเบิกเลยค่ะ
ค่ะ สิบสอง ปีนะคะคือมันเกิดจากการที่ตอนแรกนี่มาช่วยหลาน
ค่ะ ใช่
ได้ยากลับไปแล้ว หยงเหิงไปอยู่ที่มือแล้ว ตัดสินใจยังไงถึงลองที่จะดื่ม
เอ่อ ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิด เอ่อ เรามาเรื่องธุรกิจนะ มันจะเหมือนว่าเราเอาวิชาชีพเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะต้องไปหาคนซื้อยา หาคนเป็นสมาชิก แต่เนี่ยมาเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ว่า
ค่ะ อืม
เอ๊ะ เราก็ลองเลือกทางเลือกที่หลานแนะนำ แล้วยาก็ซื้อมาแล้ว เราจะ
ค่ะ
ทิ้งไว้เฉย ๆ ทำไมไม่ทำให้เกิดประโยชน์
อืม
ก็ลองเริ่มต้นดู
ค่ะ
จากการที่เริ่ม เริ่ม อ่า เริ่มดื่มไปเรื่อย ๆ ก่อนประมาณสักเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครึ่งขวดใหญ่
อ
คืรึ่งขวดใหญ่ก็
ม
บังเอิญช่วงที่เริ่มดื่มยาเนี่ยนะ เป็นช่วงหน้าหนาวพอดีโดยปกติหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทรมานจากภูมิแพ้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าฝุ่นละอองเยอะ
อากาศเปลี่ยนด้วยค่ะ
อากาศค่ะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เลยว่า เออ ลองดู ประมาณสักครึ่งขวดใหญ่เนี่ยค่ะรู้สึกเลยนะคะว่าจากที่ว่าเรานอนครึ่งนั่งครึ่งนอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรานอนราบได้ หายใจสะดวกขึ้น แล้วก็เลยมีความคิด
อ๋อ
เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเรานึกถึงคนอื่นที่เขามีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
มีความทุกข์เหมือนเราน่ะ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถไปช่วยเขาแบ่งเบาความทุกข์ หรือเอาสิ่งที่ได้รับจากหลานมาเนี่ยเป็นสิ่งดี ๆ เนี่ย เราไปบอกต่อคนอื่น
ค่ะ
คงจะช่วยสังคมได้เยอะ
อ
ในวิชาชีพืเราน่ะ
ม
เรื่องผลประโยชน์เนี่ยไม่ ไม่ได้คิดอย่างที่บอกไงคะ แต่เดิมเราเป็นคนที่กระเป๋าเงินเรา
ค่ะ
ส มีความสุขดีอยู่แล้ว สมบูรณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนจนมาก่อน
ค่ะ คือไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ใช่ แต่ถามว่าคนมีเงิน
ค่ะ
รวมทั้งคนที่มีชื่อเสียงน่ะ ที่เราเห็นข่าวอยู่เสมอเนี่ย
ค่ะ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอืม
ทำไมเขาถึงไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ แล้วทำไมเขา น ถึงเวลาไปแล้วไม่ได้ใช้เงินที่เขามีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าถึงเวลาก็
ค่ะ
ก็ไปก่อนเวลาอันควร เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี่แหละ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยคิดได้ พอรู้สึกว่า เอ๊ะ ดีนี่ ดีนี่ นี่เราตั้งใจมาทำธุรกิจเต็มตัวแล้ว
อืม
เราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่เราไม่มาเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไป ส นำเสนอ เอ่อ ส คนอื่น ๆ ไม่ได้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งข้อเปรียบเทียบ คือเราอยู่กับหมอ อยู่กับเภสัช อยู่กับยาวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่นี่มันสมุนไพร ยาโบราณที่คนรู้จัก
อืม ค่ะ
อ้าว แล้วมันมีความต่างกันยังไงอะ เราต้องอธิบายได้
ค่ะ
เราต้องรู้เหตุและผล
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องพยายามมาเรียนรู้น่ะค่ะ มันก็ใช้เวลาศึกษาเรียนรู้มาเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อในการค่ะ
ในขณะที่ศึกษาเรียนรู้เนี่ยพี่
ค่ะ
พี่เปี๊ยกตอนนี้ก็ ตอนนั้นก็ยัง ยังทำอาชีพพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะแต่ก็คือแบ่งเวลาที่จะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลสินค้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ยังทำอยู่ ค่ะ
รายละเอียดสินค้า
ใช่
แล้วก็แผนการตลาดด้วย
ค่ะ ใน ในที่สุดแล้วเนี่ยเกิดความเชื่อมั่น
ค่ะ
เชื่อมั่นใน อ่า ผลิตภัณฑ์ก่อน
ค่ะ
พอเชื่อมั่นแล้วเราก็ได้ดื่มเองด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่าสุขภาพเราเริ่มดีขึ้นจากภูมิแพ้ก่อน
ค่ะ
อย่างอื่น
ค่ะ
ๆ ก็ค่อย ๆ ตามมา แล้วก็สังเกต ใช่ไหมคะเพราะเรา
ค่ะ
เอ่อ พยาบาลเนี่ยเราจะรู้ว่าร่างกายมนุษย์เนี่ย โดย ท โดยทั่วไปเนี่ยมีระบบต่าง
ค่ะ
ๆ เราก็สังเกตทีละเรื่อง
อืม
ทีละเรื่อง พอเรามั่นใจที่ว่าจะแนะนำคนอื่น
ค่ะ
บอกต่อคนอื่น ๆ ได้เต็มปากเต็มคำ
ค่ะ
ก็พร้อมที่จะออกมาทำธุรกิจเต็มตัว ก็เลยลาออกจากราชการ
นานไหมคะ หนูถามก่อน ตั้งแต่วันที่เริ่มรู้จัก Joy and Coin เริ่มรู้จักหยงเหิง จนถึงวันที่ตัดสินใจที่จะลาออกจากอาชีพพยาบาลนี่ใช้เวลานานไหมคะ?
ก็ เอ่อ ครั้งแรกเลย พอ พอคิดได้แล้วว่ายา รู้สึกว่ายาดี กล้าแนะนำ กล้าบอกต่อ ก็ตัดสินใจเลย เพราะว่าใน อ่า อาชีพเดิมเนี่ยก็ มี มีสิทธิ์ได้รับบำนาญแล้วอะ เพราะฉะนั้นบำนาญนั้นเราก็คิดเลยว่าอันนั้นคือค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืม ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายรายเดือนไป
ค่ะ
แต่ตรงธุรกิจเนี้ยเราจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อรองรับอนาคตสำหรับทายาทรุ่นใหม่ของเรา คือรุ่นลูก
อืม ค่ะ
โดยประสบการณ์เนี่ยเราจะมองเลยว่าคนทำราชการเนี่ยมี มีความมั่นคง แต่ถ้าเราอยู่ถึงอายุ
ใช่
หกสิบ แล้วยังต้อง เรายังต้องมีหนี้มีภาระหนี้สินผ่อนนู่นผ่อนนี่ไปถึงรุ่นลูกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นความ ความอะไรที่แบบว่าเรา เราจะเสียโอกาสตรงนี้เลย
อืม
ถ้าเราไม่รีบรับโอกาสนะ
ค่ะ
เวลาที่ผ่านไปแต่ละวันเนี่ยโอกาสตรงนี้ก็จะกลายเป็นของคนอื่นไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราตัดสินใจได้แล้วก็เลยลาออก
ค่ะ
ลาออกเพื่อจะมาทำเต็มตัว เพื่อให้เวลากับธุรกิจเลยค่ะ
ตัดสินใจแล้ว เต็มตัวเลยว่าลา
ค่ะ
ลาออกจากอาชีพพยาบาลเลย เพราะว่าเรามั่นใจแหละ
ค่ะ
ว่า Joy and Coin เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วย
ค่ะ
แล้วแผนการตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
ที่พี่เปี๊ยกบอกว่ามั่นใจว่าจะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็สร้างมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตลอดเวลาเนี่ยที่อยู่มา สิบสอง ปีกับ Joy and Coin เนี่ยนะคะ เราก็ได้ค้นพบแล้วค่ะว่าที่บริษัทเราเจริญเติบโตได้พัฒนามา
ค่ะ ค่ะ
รุ่งเรืองถึงขนาดระดับขนาดเนี้ย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผู้บริหารเราเก่งแล้วก็ฉลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยท่าน ใช้หลักคุณธรรมนำธุรกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงใจเรา
อืม
เป็นสิ่งที่โดนเราเลยโดนใจเราเลย
ค่ะ คุณธรรมต้องมาก่อนค่ะ
ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่าวิชาชีพเราไม่สามารถไปแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวได้
ค่ะ
ในเมื่อผู้บริหารเก่งฉลาดแล้วใช้คุณธรรมนำธุรกิจ เพราะเราจะสังเกตมาตลอดว่าท่านเนี่ยได้รับโล่รางวัลจากองค์การกุศลอะไรที่ท่านไปช่วยสังคม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อุปสมบทหมู่ทุกปี ซึ่ง
อืม
มณฑิราก็จะร่วมกับบริษัทเป็นเจ้าภาพด้วยเนี่ย
ร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ซึ่งอานิสงส์ตรงนี้เราถือว่าเป็น เป็น การที่ไม่เอาเปรียบสังคม
ค่ะ
นะคะ และนั่นก็คืออานิสงส์ก็จะส่งผลให้บริษัทเราเจริญรุ่งเรืองเติบโตมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ประการต่อมาก็เราพอเราประจักษ์แล้วว่าสินค้าเนี่ยมีคุณภาพมาตรฐานก็คือเรารู้แล้วว่ายาดี
อืม ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะบอกต่อ พร้อมที่จะแนะนำคนอื่น
ค่ะ
และสุดท้ายณ ณ เวลานี้บริษัทมีการเจริญเติบโตมาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งณเวลานี้เราเห็นว่าเราบริษัทเรามีเครื่องมือดี
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ยโปรแกรม e-wallet เนี่ย
ค่ะ
ช่วยในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากเลย เพราะอย่างที่บอกว่าในเมื่อเราประมวลสิ่งดีๆที่ Joy and Coin มีให้แล้วสามประการเนี่ย
ค่ะ
มณฑิราไม่เคยไปที่ไหนเลยนะคะ ก็มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆใช่
ที่นี่เลยค่ะ วันนั้นที่พี่เปี๊ยกตัดสินใจที่จะออกจากอาชีพพยาบาล มีใครคัดค้านไหมคะ?
ก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน คือญาติพี่น้องเขาก็จะมองเห็นว่าถ้าเรามาชวนทำธุรกิจเหมือนว่าเราจะเอาผลประโยชน์ตัวเราไง
จากเขาอืม
แล้วก็มาใช้ให้พี่น้องสมัครสมาชิกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อตอนนั้นเขามองไม่ทัน มองไม่เท่าเรา เพราะเรานี่เข้ามาอยู่วงใน
ค่ะ
เราจะรู้แล้วบริษัทมีอะไรมียังไง แต่เขาคือเขาคือพี่น้องเขาก็ฟังจากเราถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เคยฟังเอ่อสิ่งสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นว่าเมื่อก่อนนี้เราก็ยังไม่มี JCTV อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็หนังสือนิตยสารต่างๆอะไรเงี้ยที่เราเข้า
ค่ะ
สู่ความเป็นมาตรฐานนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย
คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีค่ะ
อ่าเราก็นำภาพ ตัวอย่างว่าลูกเราก็เข้ามาสู่ระบบธุรกิจของบริษัท
ค่ะ อืม
ทั้งๆ ที่ลูกเราก็คือคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ยังไม่มีความเชื่อถือในเรื่องแบรนด์
ค่ะ
เขายังยึดติดกับแบรนด์ในห้างหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเราสร้างให้ลูกเราอะมีความสำเร็จเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยน่ะเป็นสิ่งที่ว่าทำให้ญาติพี่น้องเริ่มมองเห็นไงว่า เขาเป็นคนใกล้ตัวเรา แล้วเราเป็นพยาบาล คนอื่น
ค่ะ
ๆ ฟังเราเชื่อเรา
ค่ะ
แต่ญาติพี่น้องทำไมกลับไม่เชื่อเรา
อืม
แล้วเมื่อเราสำเร็จทำไมไม่มองเราเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ
ค่ะ
ทำไมคิด คิดในมุมของเขา
ค่ะ
แต่ตรงนี้นะคะมันก็คือปัญหาอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
เริ่มจากในคนใกล้ตัวเราเนี่ย ปัญหาญาติพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายก็จะมองว่า
ค่ะ
อ่า Anti ไม่เห็นด้วย
อืมคนใกล้ตัวนะ
เออแล้วทำไมออกมาจากราชการ ทำราชการดี ๆ อยู่แล้ว
โอ๊ยมันน่าเสียดายนะอาชีพดูมั่นคงอืม
อะไรเงี้ย ใช่ เงินเดือนก็ตั้งเยอะแล้วนะซีเจ็ดนะ อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ประสบการณ์ตรงนี้ถือว่า
ค่ะ
อ่า เรามาเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราค่อย ๆ ค่อย ๆ มอง ค่อย ๆ วิเคราะห์นะคะ
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่า อ่า การแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
เพราะฉะ
แบบนี้แล้วกันค่ะพี่เปี๊ยก เดี๋ยวพอเราพูดถึงเรื่องอุปสรรคและปัญหาเนี่ยต้องยาวแน่ๆเลย
อ๋อค่ะ
รันว่าพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชม เราจะมาพูดถึงอุปสรรคกันบ้างดีกว่า เมื่อเข้ามาร่วมทำธุรกิจเกิดอุปสรรคอะไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุปสรรคแล้วค่ะ
อะฮะ มา